สวัสดีทุกคนด้วยนะคะวันนี้กับช่องแม่เกม วันนี้เราจะมาเล่นตัวละครที่มีชื่อว่า Gywneth พอคลิปที่แล้วเปิดลงไปก็ต้องคอยตัวช่วยน้ำมือมันดีเองฟังรู้เรื่องปะ คงคงจะรู้เรื่องอยู่หรอกมั้งต้องเล่นเสียงมันดังหน่อย โอเคนะคะที่บอกก็คือเผลอลบคลิปไปก็เลยจะมาเล่นคืน โอเคนะคะแล้วก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะถ้ากดแล้วก็ไปดูกันเลย โอเคนะคะเรื่องของ map สุสานโรสนั่นเอง เริ่ม ดูดิพวกเรามีใครบ้างมีพี่ดอนมีพี่ยูริแล้วอ๋อ บางคนสงสัยนะคะทำไมมีไม่ไหวติดมือมาเอาของขลังมันจะเรื่องเกมด้วยไม่ไหวชึบ เอ้ยจริงๆมันต้องใช้กับดอนนี่แล้วฉันเอามันไหมคือมันก็ใช้ทุกคนก็เลยอยากรู้มันจะเป็นยังไงอ่ะ อ่ะพี่ดอนหนูเอามาให้ไม่ไหวอ่ะไม่ไหวของหนูเองอ่ะเอาไป ดีแล้ว เพิ่มมันจะได้เป็นสี่นะทุกคนดี เอาทำไมรู้สึกเหมือนมีคนเอาไปตีเล่น ใช่ปะ ได้ยานมันนะคะเดี๋ยวเราไปหาที่แปะเอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ วางตัวอยู่ ลาตีอีกแล้วลาตีอีกแล้วเหรอทำไมไม่ไปตัวอื่นบ้างวะ ใช่ไหมกองของเนี่ยว่าทุกคนเพื่อนเขาจะได้แบบ หยิบไปดีๆเนาะเอาแล้วพี่ดอนก็ชิมไม่ไหวหนูแล้วโอ้ยเจอไม่ไหวแกเนี่ยทุกคนรู้ป่ะเป็นปะเวลาเล่นตัวอะไรมาสมมติเล่นดอน ไม่เคยเจอเลยไม่ไหวเนี่ยพอเล่นตัวอื่นแม้ไม่ไหวมาสามสี่ห้าอัน บ้าไปแล้วอ่ะ เอ้ยบอกตรงนี้มีนะตรงนี้เราต้องการของนะคะ มาเลย ตัวไหนวะเนี่ย สองไหนจะเฝ้าเพื่ออะไร เออตรงนี้มียาทำไมคุณไม่เฝ้ายาเราจะไปบอกให้เขาเฝ้าเพื่อ เฮ้ยตรงนี้เหมือนมีของกองไว้อยู่แล้วนะแล้วก็วางไปหนึ่งเอ้ยลาติมอยู่ในหุ่นด้วย นะคะ ชึบอะไรอันส่วนนี้เป็นสายสิญจน์เอาสายสิญจน์นะ ปลาคำนี่ก็วางไว้ตรงนี้นะ รันโอเค ไปอยู่ดิ อย่าบอกเพื่อนด้วยนะว่ายายอยู่ตรงแถวๆนี้ ให้หลุดแล้วเด้อโอเคหลุดแล้วแล้วแล้วอุ๊ยไปเอาสตีเฟนดีกว่า อยู่ดิตรงนี้มียานะมาเอาได้ โอ้ยเออมากันแล้ว ว้า อุ้ย เบิ้ลสองเบิ้ลสองทุกคนเบิ้ลสองเบิ้ลสองเบิ้ลสอง เอ้า ไม่ใช่อาร์เราโอเคฉันรู้ทำไมฉันใช้อาร์ไม่ได้ โอ้ยเราจะวิ่งสวนผีเพื่อ ถามจริงบ้าไปแล้วอ๋อตรงนี้มันเขาเรียกไปหมด ให้เลย แค่นี้ แล้วก็คนต้องวีรันแล้วแหละทุกคน วีรันนะคะ รัน รันจริงป่ะเนี่ย สวัสดี อุ้ย เฮ้ยพี่สเตเฟนเขากำลังปรุงยาทุกคนอ่ะ พอป่ะพี่ อ่ะเร็วเร็ว ยูริอย่าลากผีไว้ด้วยเด้อเพราะฉัน อ่ะไม่ต้องแล้วเอาแล้วยูริ ทุกคนดูทุกคนดูยูริดิไม่เป็นไรไม่เป็นไรยูริเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้หายาให้ โอเคยูริเดี๋ยวฉันไปเอายามาให้ ราติอยู่ค่ะอันนี้ไงยูริยายาของเธอฉันเดี๋ยวฉันเอามาให้นะ เฮ้ยขอโทษ เดี๋ยวฉันบอกว่า โดน อ่ะเรียบร้อย มาร์กยาให้แล้วยูริมาเอาด้วยแล้วกันอย่าให้เสียเที่ยว นี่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  ไปไหนแล้วเนี่ย ยูริเมื่อไหร่จะมาเอายาฉันเนี่ยฉันรอเธอนานแล้วนะ ถ้าตายไม่รู้ด้วยนะ ยาเนี่ยมาไว้เป็นสิบรอบแล้วมาเอาด้วยค่ะ ผมเป็นห่วงนะคะ มาเอายาแล้ว ยูริมาเอายา เฮ้ยทำยังไงดีเนาะคนไทยใช่ปะ ฉันบอกได้ไหมว่ายาอยู่ตรงพิธีเนี่ย ตรงนี้มียาบอกเอาไว้หรือยัง มาร์กจนจะตายเห็นแล้วเนี่ย อ๋อสวดอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวไปให้ถึงที่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง โทษอยู่ไหนไม่ใช่ตรงนี้แน่นอน ตรงนั้นก็ให้ตรงนั้นเดี๋ยวไปยูริเดี๋ยวฉันต้องเอายาไปให้ถึงที่ เพื่อความปลอดภัยว้าไม่น่าเลย อ่ะยูริพร้อมปะอืมเอายาไปฉันเอามาให้ถึงที่แล้ว อืมปิดประตูด้วย โอเคประมาณนี้แล้วกัน เฮ้ย เพื่อนไม่ยอมใช้ยาก็ต้องบริการถึงที่อะเนาะ ต่อไปสตีเฟน อันนี้ไม่ไหวนะคะไปกองรวมกันไว้ที่ก่อน คือผ่านไปห้านาทียังไม่ทำอะไรเลยโอ้ของที่ฉันกองไว้หายไปไหนหมดสงสัยสตีเฟนนั้นน่าจะไปปรุงยาได้ไม่เป็นไรหรอก อุ้ยเจอยาบอกสตีเฟนด้วยมาเอายาด้วยนะ มาฉันไว้ยาไหมนะจ๊ะมาเอาด้วยค่ะ เออสตีเฟนหลุดแล้วเอาเอาเขาได้ยาแล้วเหรอ โถเลยอะไรวะเนี่ย เราก็หวังดีว่าสัตว์มายาให้เพื่อน แต่ก่อนอื่น หุ่นราตรีนี่มันเกะกะขอฟาดทิ้งก่อนทุกคน อันนี้ก็วางไว้ตรงนี้นะคะประคำ เปิดกล่องแป๊บ ไปสาย support ช่วยเพื่อนตลอดเวลา แล้วราตรีมันก็มาเอาแล้ว เอ้าเนี่ยพอใช้อามันชอบเป็นอย่างเงี้ย มันบ้ากันปะเนี่ยโอ้โหอะไรวะพอใช้อาแกแกก็ชอบเล่นกันอย่างเงี้ย ชึบ รัน พอใช้ R ก็เป็นก็เป็นไซส์แบบเนี้ย มันก็เป็นแบบมันก็เป็นไซส์แบบเนี้ย ไม่อยู่ใช่ปะโอเค ทำไมมันไม่มันไม่มีใครเจอตรงนี้เลยทุกคนก็คือตรงนี้เขาไม่มีใครเอาไปมาปักเลยเฮ้ยซีเฟนคำบอกคำว่าค่ะอ้ามาปักแล้ว คนดีคนดีคนงาม ไอ้หุ่นละอะไรที่มันจะต้องมันจะเป็นอะไรกับหุ่นตรงนี้บ้างไหมเนี่ย เฮล มา มาช่วยสวดแล้ว เก้าเก้าไว้เนี่ยคงไม่หรอกมั้ง แต่ดูมันน่าจะเฝ้าแหละทุกคนแต่มันจะชุบพิธีง่ายเลย อุ้ย เก้าเก้าบอกเพื่อนกันเก้าเก้า อุ้ย โอเค โอเค เพื่อนเพื่อนอย่ารับฉันเก้าเก้า ชึบชึบ อุ้ย โอเค ชึบไป เฮ้ยอย่าเอ้า คุณลืมอ่านแชทป่ะพี่ เอ้าเก้าเก้าไม่ใช่หรอ อะไรเหรอบอกเก้าเก้า ช่างช่างช่างเถอะ ซ่าเรา น้องราตรีแกซ่าเหรอ ซ่าแล้วเนี่ยเรา ช่วยฉันไม่รู้แล้วไง ไม่แกไม่ ต้องเป็นนางเอก ต้องเป็นที่หนึ่ง ใครหน้าไหนมาขวาง I wanna fight อะไร I want to fight ฮ่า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 ใครเนี่ยพี่เออว่าแล้วสตีเฟน อยู่สงสัยเพื่อนน่าจะลืมนะคะเก้าเก้า ไป เพื่อนทุกคนดูดิราตรีมันเฝ้าแน่ถ้ามันสวดเต็มอ่ะ โอเคนะคะเราก็จะทำการเฮ้ยมันดันนี่ว่ะ โอเคพี่ดาวมาช่วยสวดนะคะ ว้า ไม่ต้องเกมมันซ่า เออฟาดเลยพี่ เนี่ยไม่ต้องคนมันมันฟาดวิธี ไม่ต้องไอ้ราตรีมันไม่ต้อง ไม่ต้องโอ๊ยประตูปิดไม่ได้เอ้าเอ้า เลือดออก เลือดตกยางอ่อนนะคะช่วงนี้ คือไม่ได้เอาเปิดมองหลังมาไง นี่ก็มองอย่างนี้ได้
ว้าว
แต่ตอนนี้รู้สึกว่ายูริจะโดนไล่ ชึบไม่ไหวนะคะก็อย่าไปวางกองของไว้ตรงกลาง ไปเดี๋ยวสวดกันต่อ ทุกเครื่องนี้เดี๋ยวค่อยมาสวดแล้วกัน ไม่ไม่ไม่น่าพูดเลย แหมคุณพี่นี่เปิดมาตั้งแต่แต่ไกลเลยเนาะ งั้นก็โดนอีกสักแผลหนึ่งจะเป็นไร ที่ราตรีจะตายเพราะว่าคือเราเราเล่นใช้ skill คลิกขวารัวๆทุกคน ตอนนี้นะคะ ดูดิ เขาน่าจะเรียกให้ไปเอายา โอ้โหลาฉันเลยฉันเลยทรงเนี้ย ราตรีมันเฝ้าวิธีแล้วฉันตายแน่เลยอะ ข่าวร้ายทุกคนตอนนี้ราตรีเฝ้าพิธีหนักมาก มันกำลังจะมาเฝ้าแล้ว ต้องหาคนจุกนะคะไม่งั้น เพราะว่าถ้าเราไม่หาคนจุกอะหรือว่าให้คนล่อไว้ก่อนมันมันจะสวดพิธีต่อไม่ได้ เก้าเก้าฉันกลายเป็นร้อยซะงั้น ไม่เป็นไร ตอนนี้แต้มคือเท่ากันนะคะ สวย มาเจอกันสวยนะคะ อ้าตกใจหมด โอเคสวย สวยเลยตอนนี้ เก้าเก้าแล้วเก้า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  เอ้ยเฮ้ย เย้ทำอะไรฉันไม่ได้หรอกไอ้เฮ้ยไปทุกคนเตรียมมาคำเตรียมมาคำเตรียมมาคำมาคำที่กองไว้นะคะตรงนี้มีกับดักเด้อ ชึบ เอาไปไหนแล้ววะเอาไปไหนแล้วแหมราตรีหนีแล้วทุกคนราตรีหนีแล้ว สวนไล่ก่อนสวนไล่ก่อนสวนไล่ ว้าย มาด้วยมาด้วยใช่ไหมนี่ ชึบ ไม่ไหวไม่ไปถึงมือเพื่อนเราอยู่หยิบเล่นเองแล้ว ไหนราตรีมันอยู่ไหน ไล่ยำผีนะตอนนี้ ผีตะกี้ทำอะไรไว้กลับมานี่กลับมานี่กลับมานี่ กลับมานี่ ผีหนีแล้วก็ตอนนี้ผีหนีแป๊บนึงขอดื่มช่วยหนึ่งชูกำลังนะคะเดี๋ยวตามผีไม่ทัน คือตอนเนี้ยผีมันน่าจะกลัวเราแล้วอะ เรียกมา เปิดกล่องโอเค เอ้ย ราตรีไม่อยู่ในคนตอนนี้ราตรีกลัวเราแล้วทุกคนได้แต่ซ่อนนะคะตอนนี้ เปิดกล่องโอเคอยู่ริบอุ้ยปลาคำเหรอ ปลาคำงั้นฉันเก็บเอง ไปไหนราตรีมันอยู่ไหนเงิดดุ่มเล่น นี่กองไว้ตรงนี้ ปลาคำสองบนเลยนี่ ไหนผีผีอยู่นู่นใช่ไหมได้เดี๋ยวทำไป อ๋อนี่ไงผีนี่ไงผี ต้องมีคน ต้องมีคนโดนบีบคอนะทุกคนถึงเอ้าไปไหนแล้วไปไหนกันเนี่ยเห็นปะหนีแล้วนั่นก็ไปอยู่ในหัวนะพี่ลองฟาดดิฟาดดิ หัวเนี้ยคนนี้ฟาดเลยฟาดเลย อุ้ย ไป ตอนนี้เพื่อนน่าจะเปิดตูนไว้นะคะ แกอยู่ไหนราตรี พี่สตีเฟนทำอะไรอยู่ อีราตรีมันอยู่ไหน ตอนนี้ราตรีกลัวไปแล้วเนี่ย ไปหาราตรีกันดีกว่าทุกคนอยากอยากหา อุ้ยตรงนี้มียาด้วยนี่ Can we be friends? โอเค ไปหากันต่อนะคะ ราตรีอยู่ไหนกันเนาะอยู่ไหนกันน่าอย่าให้เจอหน้าอย่าให้ต้องตามไปถึงบ้านคิดว่าตรงนั้นมันเนียนเหรอ ไหนราตรีมาอยู่ไหนเนี่ยหามานานแล้วเด้อ แป๊บนึง นี่เอาประตูดีกว่าทุกคน เอ้า ประคำยังไม่ได้ใช้เลย ตายเพราะอะไรอ่ะจะบอกนะเขาไม่ได้ฟันผีกันแล้วอ่ะยังไม่เห็นเลยนะมันอยู่ไหนอ่ะเอ้าอะไรวะสงสัยจะตายเพราะมีด อะไรอ่ะทุกคน ยังไม่ได้ใช้เลยอ่ะ เอ้ายังไม่ได้ใช้เลย ทุกคนจริงปะประคำที่ถือเนี่ยยังไม่ได้ใช้เลยอ่ะ โอเคเป็นไงบ้างคะทุกคนชอบกันหรือเปล่าสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ